แกบอกว่าห้าขวบ หนูหนูหนูเคยปั่นไหม ลองไหมฝึกไหม เอาไหม เอาไหม เอาไปแล้ว <laughs> ลองไหมลองปะลองปั่นไหมคะ เดี๋ยวจะฝึกให้เอาไหม เอาเอาอ่าลองให้น้องน้องเกดเหรอลูก ชื่อเกดเหรอคะ อ่ะ ลองดูข้างหน้านะลูก ดูข้างหน้า ดูข้างหน้า ดูข้างหน้าอ่ะปั่นทีเนี้ย ขาก็ปั่นไป ดูข้างหน้าไปลูก เออ ดูข้างหน้า อ่ะ โอ้โห เยี่ยมเยี่ยม สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะ ดูข้างหน้าลูก ตามองข้างหน้าลูก ทีนี้หนูเวลาหนูปั่นหนูมองข้างหน้า ไม่ต้องมองเท้า เท้าหนูหมุนอย่างเดียว โอ้มือเย็นเฉียบเลยตื่นเต้น อ่ะ ไปข้างหน้าอย่างเดียว ไม่ต้องมองเท้า ไม่ต้องมองเท้า เออ เท้าก็หมุนไปเลย
หมุนหลังปั่นทางเดียวปั่น
เท้าหมุนไปข้างหน้าลูก นี่เท้าหนูเนี่ยหมุนไปข้างหน้าเนี่ย หมุน หมุนไป ไม่ต้อง เนี่ยหมุน หมุนไปข้างหน้า หมุนไป หมุน เออ อีกที่ไป ที่ไป ไม่ไม่ ที่ไป ที่ไป เออ ที่ไปข้างหน้าอย่างเดียว หมุนไปข้างหน้า ไม่เอากลับหลังลูก ไม่เอากลับหลัง เฮ้ย <laughs> ล้ม ประคองไว้ขาตัวเองถึงอยู่ อะไรนะ
หนูต้องทำให้ได้
อุ้ยเก่งมากลูก มีความมุ่งมั่นสุดๆ เออ นั่นแหละ นั่นแหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะ อะไรนะ
ถ้าใครทำได้ได้ขนม
เฮ้ย อยากได้ขนมไหม อยากได้ไหม
ไม่
ไม่อยากได้
สู้ๆนะพี่โอเค
ทำไมพูดไหม
สู้นะพี่ครับ
เฮ้ย
ใครปั่นได้ได้ขนม
เฮ้ย ใจดีอ่ะ อ่ะ พี่เขาบอกว่าไม่อยากได้ขนม หมุนเท้าไปข้างหน้า ดัน ดันไป ดันไปแล้วหมุนเท้าไปข้างหน้า โอ้ย
ดูข้างหน้านู้นน่ะ
ฮึบ เออ นั่นแหละ ดัน ดันไป เออ หมุน เย้ อู้ เก่งมาก ปั่นไปข้างหน้าสิลูก เออ